สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราไปงานวิ่งของดำเนินสะดวกรันมานะคะ มีของกินในงานเยอะมากๆเลยนะคะ สปอนเซอร์อย่างหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราแบบว่าว้าวเลยก็คืออันนี้ค่ะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ของยี่ห้อ NOREECoCo นะคะ คือเขามีให้นักวิ่งเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ เรานี่กินไป 3-4 ลูกแล้วไม่พอนะคะ ยังนำกลับมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งลูกด้วยค่ะ คืออันนี้นะคะเราเพิ่งจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้ด้วยนะคะแล้วรู้สึกว่าประทับใจคืออร่อยมากเลยค่ะ อดรีวิวไม่ได้จริงๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเขาบอกว่าพร้อมเสิร์ฟถุงมือเลยนะคะมะพร้าวโอเค เดี๋ยวเราจะลองแกะให้ดูนะคะ แกะมาปุ๊บเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆจะเป็นรอยไว้ให้นะคะ แกะง่ายอันนี้น้ำไม่รั่วซึมด้วยนะคะเขาทำดีมาก โอเค แล้วมีอะไรอยู่ในนี้อีกคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มีช้อนกับหลอดให้ด้วยนะคะ คือพร้อมกินเลยค่ะเราจะมาดูวิธีแกะนะคะว่าแกะยังไงเราจะใช้ช้อนนะคะ ใส่ลงไปปุ๊บแล้วก็หมุนหมุนหมุนค่ะเพื่อนๆปุ๊บง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเราว้าวเลยนะคะ หุยของดีดำเนินสะดวกเลยนะเนี่ยคือน้ำมะพร้าวหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินให้ดูนะคะ นี่ตันตันว้าวเลย เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะจ๊ะงั้นขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย